เออ นี่เรามาอยู่ที่ไหนกันอีกเนี่ย
อุ้ยหน้าตามันคล้ายๆโรงแรมนะ
เออเราไปนิดเดียวเองอะแล้วทำไมเรามีไม้กางเขนอยู่ในมือ
เฮ้ยอ้อมดูไปดูมามันไม่ใช่โรงแรมนี่นี่มันโรงแรมผี
ฮะ โรงแรมผีเหรอ
อุ้ยข้างๆพี่เคนเนี่ยผีผีผี
ถึงว่าทำไมประตูมันเยอะประตูผีนี่เองเอิมถ้ากินผัดไทยประตูผีก็จะอร่อยนะพี่เคนว่าป่ะ
โอ้ยอร่อยแซ่บเวอร์นะเฮ้ย
ประตูมันล็อกอ่ะ
เราจะออกไปยังไงอะ
อืมต้องหากุญแจปะ
อุ้ยน่ากลัวจังเลยอะอ้อมถ้าเจอทางออกแล้วเรียกพี่เคนด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเขาเจอตู้แล้วพี่เคน ในตู้กันดิ ออกมายังไม่เจอผีเลย
อ้าวเฮ้ย <laughs> ซ้อมไว้ก่อนไง
ยังไม่เจอผีดรอสักตัว
นึกว่าจะรออยู่นี้อ้าวเข้าไปทำไมออกมากันออกมา
อ๋อซ้อมหลอกซ้อมหลอก <laughs> ซ้อมหลอกก่อน <laughs> พี่เคนคล้ายๆกับใน
อุ้ย ขนลุกอ่ะ
Roblox เลยเนาะดูโรงแรมที่นี่สิเหมือนจะเป็นโรงแรมร้างเลยอ่ะนี่ไงเขาเจอกุญแจแล้ว
โอ้โหกุญแจนะ
กุญแจแขวนอยู่ตรงนี้นี่เอง
นึกว่าเลื่อยนะ
หาตั้งนานไอเราก็ว่ากุญแจหน้าตามันเหมือนเลื่อย <laughs> ไขกุญแจกันนะเขาแล้วเฮ้ยกุญแจปลดล็อกแล้วนี่ห้องนี้ไม่น่าจะมีดรอหรือเปล่าอ่ะ
โอ้ยอ้อมเราไม่ควรจะเข้าไปหรือเปล่าวะเราควรจะขึ้นลิฟต์กลับบ้านดีกว่าแม่
ถ้าไม่เข้าไปแล้วจะออกยังไงอ่ะ
ออกประตูหลังดีกว่า
อ๋อไม่มีประตูหลังมีแต่ประตูข้างหน้าข้างหน้าแล้วก็ข้างหน้า
โอ้กระโดดเอาหน้าต่างก็ได้
<laughs> หน้าต่างสักบานยังไม่เห็นเลย
น่ากลัวอุ้ยขนลุกจังเลยอ่ะมีโต๊ะอะไรด้วยอ่ะ
รู้สึกว่าเราต้องเก็บของตามเคาน์เตอร์โต๊ะพวกนี้นะมีสติ๊กกับใยแมงมุมด้วยเหรอเอามาคราฟของได้หรือเปล่าเนี่ยเรายังไม่เคยเดินเข้ามาในโรงแรมแห่งนี้เลยนะมันมีทองคำด้วยเหรอ
บอกแล้วอ่ะอ้อมอ่ะซื้อทัวร์ก็อย่าซื้อทัวร์ลดราคาดิดูดิอันนี้ซื้อหนึ่งแถมสิบเลยดูดิ
อันนี้ทัวร์ไฟไหม้แล้ว
โอ้ตายแล้วทัวร์ผีหลอกกันดิ
นั่นน่ะดิน่าจะเป็นทัวร์ประตูผีหลอก <laughs> อุ๊ยในตู้นี้มีของให้เราเก็บด้วยแหละนี่มันที่งัดประตูปะเนี่ยไม้งัดประตูเปล่าเราต้องคอยถือไม้กางเขนไว้ตลอดนะพี่เคนถ้าเจอผีก็เอาไม้กางเขนเนี่ยตรึงมันไว้เลย
ว่าแต่ว่าอ้อมถือนานๆแล้วอ้อมไม่ร้อนเหรอ
เขายังไม่ร้อนยังไม่ได้เข้าวัดพี่เคน
อ้าวเหรอ <laughs> นึกว่าอ้อมเป็นผีซะอีก
ปะโถเอ้ยเขาไม่ใช่ผีซะหน่อย ถ้าเป็นผีจะมาเดินด้วยกันได้ยังไงล่ะ
เฮ้ยหรือว่าพี่เคนก็เป็นผีอ่ะเอ้ยอย่าไปเรียกมันมาเรียกทำไมเนี่ย
นี่ยังไม่รู้ตัวเองอีกเหรอ ว่าตัวเองไปไปนานสักเท่าไหร่เอาไปใช้ <laughs> มาเลยพี่เคนไปห้องต่อไปแล้วกันอุ๊ยห้องนี้ก็ยังไม่เจอผีดรอนะแล้วผีดรอมันหายไปไหนหมดเนี่ย
ดีแล้วเขาไปพักร้อนป่ะหรือว่าเขาไปเล่นสงกรานต์น่ะ
หรือมันไม่เห็นเราอ่ะดีแล้วแหละถ้างั้นเราไปข้างหน้าดีกว่าอุ๊ยของนี้ก็มีให้เก็บด้วยมีทองคำทองคำนี่สงสัยต้องเอาไปซื้อไข่กับเจ้าเจฟแน่ๆเลยอ่ะเออเออสควิช
เอ้าเฮ้ยอ้าวโดนกัดด้วย
ไม้กางเขนไม้กางเขน
โอ้ยขนลุกนะกลัวอ้อม
ไม่ทันมันหายไปแล้วอ่ะ
โอ้ยดูฟันมันนี่มันงับหน้าเลยเมื่อกี้
มันตุ้งแช่ถ้าตกใจหมดเลยมันจัมสแกร์ <laughs> เลือดลดเลยอ่ะต้องหาของกินแล้วล่ะ
เออไปไหนแล้วอ่ะ
อุ๊ยนี่เจอทองคำอีกแล้วนะไม่รู้ว่าร้านของเจ้าเจฟเนี่ยจะขายของแพงหรือเปล่าดิไปก่อนละกัน
ได้ข่าวว่าเขาขูดรีดขูดเนื้อด้วยนะ
เก็บไว้ก่อน เอาขายของแพงใช่เปล่า
สุดๆเลยบอกเลยอันละเป็นล้านเลย
เขาบอกว่าต้องใช้ทองคำเนี่ยไปแลกของกับเขานะพี่แค่เราจะนอนพักที่ห้องนี้ก่อนนะ
โอ้ยจิตใจทำด้วยอะไรนอนลงเหรออ้อมดูดิน่ากลัว
ได้กุญแจมาแล้วเออไอ้เจ้าซิก
เอ้ยอะไรอะอะไรมันขึ้นมาจากพื้นน่ะเอ้ยไปแล้วอ้อม
ไอ้เจ้าซิก ไม้กางเขนก็คงจะไม่ได้ผลหรอก
วิ่งแล้ววิ่ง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 
เพนก็เล่าใส่จุกใส่จุก
เอ้ยปิดประตูกัน
เข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้กัน
เฮ้ยอ้อมพี่เคนปิดประตูแล้ว
เข้าตู้มันจะรอดเปล่าอ่ะเออ
ออกมาออกมา
มันไปยังอ่ะ
นี่พี่เคนเองไม่ใช่จะซีกซะหน่อย
โอ้ยทำไมแผ่นดินไหวอ่ะ
เฮ้ยน่ากลัวจังเลยหรือมันตามเราเข้ามา
แล้วควันอะไรออกมาจากประตูอ่ะพี่เคนเห็นเป้าอ่ะควันสีเขียวๆอ่ะ
คิดไปเองว่าอ้าวไม่เห็นมีอะไรเลย
เขาเห็นควันมันออกมาจากประตูถัดไปจริงๆนะอุ้ยนี่มีทองคำด้วยนะตรงเนี้ย
หรือว่าที่นี่กำลังจะไฟไหม้กันน่ะ
ยังไม่เจอเจ้าเจฟเลยอ่ะคงไม่ใช่ไฟไหม้หรอกโอ้ยจากทางนี้เหรอ
เฮ้ยนี่ไงหน้าต่าง เอาทางหน้าต่างได้ปะ
ตกลงไปเนี่ยตกลงไปตายเลยนะมันหลายชั้นแล้วไม่รู้ชั้นที่เท่าไหร่เนี่ยตอนเนี้ยนี่ไงกุญแจเราเอากุญแจที่เราเพิ่งเก็บได้เนี่ยมาไขประตูห้องนี้ก่อนเนาะ
<laughs> ไหนไม่เห็นมีอะไรเลย
เออ เออทำไมพื้นสั่นสะเทือนเออ
อะไรอ่ะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ฟิกเกอร์
ว้า
ควันออกปากด้วย
โอ้โหกลิ่นปากไม่เบาเลย
ไม้กางเขนตรึงมันไว้ก่อนพันธนาการไว้ก่อน
นั่นแหละ แล้วก็วิ่งเลยอ้าววิ่งแล้ววิ่งอ้าวทางตันนะทำไงอ่ะ
ฟิกเกอร์มันไม่ตายนะพี่เคน
เฮ้ยเข้าประตูนี้แล้วอ้อมทางตัน
ได้แค่พันธนาการชั่วคราวเท่านั้นไปแล้วไปแล้วลงมาชั้นอีกชั้นหนึ่งก่อน
แต่มันจะกินเราเป็นการถาวรเลยนะ
นี่เหมือนกับจะเป็นห้องเก็บของเลยอะหรือว่าจะเป็นห้องขังอะไรสักอย่างหนึ่งอะระวังด้วยนะเผื่อว่าจะมีผีดรอนอะอุ๊ยคันโยกนี่เหมือนคันโยกมันจะพังแล้วเลยอะดูดิเออ
ว้าวช่วยด้วยโอ้ตกใจหมดเลย
เออ ไม้กางเขนมีไว้ทำหยังทำไมไม่ใช้
โอ้ย โดนมันกัดหน้าเลยอ่ะใช้แล้วไม่ทันอ่ะโอ้ยไวเกิน
มันต้องคลิกที่พื้นเนี่ยแต่ว่าพี่เคนเราเกือบตายกันแล้วนะ
เฮ้ยลองขึ้นไปดูข้างบนกันป่ะหรือว่าเราเปิดสวิตช์ประตูเมื่อกี้กันแล้วอ่ะ
ก็ลองดูปะล่ะเขาก็ไม่แน่ใจเขาก็ไม่เคยมานะ
ไปอ้อมขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่าโอ้โห
อ๋อดูแขนดิ
แขน
แขนทะลุประตูออกมา
เฮ้ยดูดิมันล้อมหน้าเราอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ
พี่เคนจะต้องมีผู้เสียสละนะ
เอ้าเฮ้ยอ้อมใช่ไหมจะเสียสละ
พี่เคนจะต้องเสียสละให้เขา
เฮ้ยไม่ดีมั้งจริงเหรอมันจะดีเหรอ
ใช่พี่เคนไปก่อนเลย
ถ้าอย่างนั้นอ้อมวิ่งไปทางขวาเนี่ยพี่เคนวิ่งไปทางซ้ายเองนะ
เดี๋ยวเขาจะใช้ไม้กางเขนตรึงมันเองไปเลยพี่เคน
จริงดิเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วอ้ามาจับด้วยว้าตุ้ย
จับได้เปล่า อ้า โอ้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 พี่เคนเขาตรึงมันไว้แล้ว
ลาก่อยอ้อม
แต่ว่ามันไม่ตายแต่ว่าพี่เคนตายแทน ไม่เป็นไรนะพี่เคนเดี๋ยวเขาจะล่วงหน้าไปก่อนนะตอนนี้ต้องหิวเลือดก่อนอิ่มพอดีเลยแต่แต่แต่ว่าขอหลบอยู่ในตู้ชั่วคราวก่อนแล้วกันนะนี่นี่เจ้าพวกเราจ้างให้ก็จับไม่ได้หรอกฮ่าฮ่าฮ่าโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดู mod กันเลยดีกว่าเนาะซึ่ง mod ของเรานะคะเขาก็ได้มีการอัปเดตเข้ามาใหม่ค่ะก็จะเพิ่มตัวละครใหม่ๆบางตัวเข้ามาเนาะสิ่งของอันแรกเนี่ยที่ขาดไม่ได้ก็คือตู้นะตู้ซ่อนแอบ จะได้ซ่อนแอบจากพวกดอได้นะ แล้วก็ใน mod นี้ค่ะ เขาก็ได้อัปเดตตัวละครดอแล้วก็อุปกรณ์ในการจัดการเจ้าพวกดอมาใหม่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้กางเขนเนาะ เอาไว้สำหรับตรึงหรือว่าพันธนาการเจ้าพวกผีดอต่างๆนะคะ
อันเดียวอยู่เลยดูดิ
แต่บางตัวก็ฆ่าได้ บางตัวก็ฆ่าไม่ได้นะคะ และอันต่อไปก็จะเป็นไฟฉายค่ะ ไฟฉายเนี่ยก็ไว้ในใช้ในที่มืดเนาะ ซึ่งมันก็แค่คลิกขวานะคะ มันก็จะสามารถเปิดแสงแล้วก็ปิดแสงได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดโหมดเป็นตอนกลางคืนนะคะ ตอนมืดๆนะคะ เราลองใช้ไฟฉายนี่ดูนะ เนี่ยดูดิมันสว่างจริงๆนะไม่แพ้ทอร์ชเลยอะ
ว้าว อุ้ยสว่างจริงด้วยอุ้ยสวยจุง
เปิดปิดได้จริงๆเหมือนไฟฉายเลยนะ เขาบอกว่าชัดมาก แต่ว่าเมื่อกี้เราไม่ได้ใช้เนาะ เพราะว่าเราหาไม่เจอนะ ต่อไปก็จะเป็นไฟแช็กนะคะเอ่อถ้าเราไม่มีไฟฉายเราก็ใช้ไฟแช็กกันเนาะ เนี่ยคล้ายๆกับเรามีตะเกียงหรือว่าเทียนไขนะคะ อยู่ในมือเราตลอดเวลาเลยแหละ มันก็จะช่วยส่องแสงสว่างนำทางให้เราได้ค่ะ ต่อไปก็จะมาถึงตัวละครของเรานะคะ ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นเจ้าดูปค่ะ เอ้าเขามีปัญหากับเต่าเอาโดนเต่ากัดตาย
อ้าวเฮ้ย เต่ากินดุ๊บไปแล้วอ้าว
เต่ากัดรอตายไปแล้ว
โอ้ยน่ากลัวเต่าอะน่ากลัว
เจ้าดูป ซึ่งเจ้าดูปเนี่ยก็ดุใช่เล่นนะ กัดแรงเหมือนกัน ซึ่งเราเนี่ยสามารถจัดการมันได้ด้วยไม้กางเขนค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเจ้าเจฟสโตค่ะ เขาก็จะเป็นคนขายของในเมืองประตูผีนะคะ เดี๋ยวดูร้านของเขากันก่อนนะ ดี เขาน่าจะเป็นพันธมิตรหรือว่าเป็นเพื่อนกับเอลกอปิโนนะคะ เขาน่าจะมาเปิดร้านด้วยกันเนาะ <laughs> ดูดิและนี่ก็คือของที่เขาขายให้เรานะคะ ก็จะเป็นไอเทมที่ไว้สำหรับใช้กับเจ้าพวกดอค่ะ แต่ว่าต้องใช้ทองคำเนี่ยมาแลกซื้อกับเขานะคะ โอ้โห แขนแบบนี้เข้าใกล้ไม่ได้กลัวมาก
อุ้ยเขาจะจับเราเข้าไปกินไหมอ่ะ
เขาไม่จับหรอก เอาไว้ซื้อขายอย่างเดียว ต่อไปนะคะก็จะเป็นเพื่อนของเขาชื่อว่าเอลกอปิโนค่ะ น่าจะเป็นนักขโมยเนาะ รู้สึกเหมือนกับว่าในข้อมูลเนี่ย พอจะรู้มาบ้างว่าเขาน่าจะเป็นตัวที่ชอบขโมยของอะเนาะ
อุ้ยน่ารักจุงไปอยู่กับพี่เคนเปล่า
ซึ่งไม้กางเขนเนี่ยทำอะไรเขาไม่ได้เนาะ แต่ว่าถ้าเราตีเขาแล้วก็เขาก็จะแบบสู้เราเนาะ ต่อไปก็จะเป็นไอนะคะ มันก็จะมีลูกกระตาเยอะมากกันแหละ แล้วก็มีออร่าสีม่วงๆค่ะ อยู่ที่ตัวของมันด้วยนะ
ขนลุกอะอ้อมดูดิรูเต็มไปหมดเลยสยองอ่ะ
ใช้ไม้กางเขนจัดการมาเลย วิมันกลัวไม้กางเขนพี่เคน
เฮ้ยโดนดูดไปแล้วดูดไปแล้วเฮ้ยเย่
โอ้ย ดูดิมันแพ้ไม้กางเขนของพระเจ้าเฮ้ยสุดยอดอ่ะ ไม้กางเขนของพระเจ้าใช้ได้ผลด้วยแหละ แล้วต่อไปก็จะเป็นสแนร์ค่ะ ไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันคือตัวอะไรนะคะ เหมือนกับดักเลยเนาะ ก็คือถ้าเราเข้าไปใกล้เนี่ย เราก็จะโดนแบบเหมือนติดกับดักอะนะคะ นี่ดูดิ เนี่ย
ไหนลองดูดิมันคืออะไรอ่ะว้าโอ้โอ้โอ้ยมันงับก้นดูดิมันมีเขี้ยวที่ก้นด้วยว้าช่วยด้วยครับอุ้ยดุจุงเบย
มันจะเหมือนกับเราแบบขึ้นไปนั่งบนกับดักอะ วิใช้ไม้กางเขนไม่ได้ด้วยล่ะ ใช้ไม่ได้ผลนะ ตัวต่อไปค่ะเขาก็คือกริชค่ะ ซึ่งเจ้ากริชเนี่ยไม้กางเขนก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะอุ้ยสวย texture สวย
ไปแล้วไปแล้วนี่คือการแก้แค้นของพวกดอดูสิเต่าเองเสร็จแน
ตรึง่มันไว้ก่อนเต้ยไม้กางเขนรู้สึกว่าตัวนี้นะคะเจอเวทมนต์ของไม้กางเขนก็ไม่เป็นอะไรเนาะ
อุ้ยโหดจุง
มีน้ำมนต์ไหมขอน้ำมนต์หน่อย
อ้าวเฮ้ยแต่มันโดนเต่ากินไปแล้วอ่ะ
<laughs> แต่มันแพ้เต่านะ
ซะงั้น
นี่เดี๋ยวลองอีกทีดิเจ้ากริชเฮ้ยพี่เคนมัน jump scare เขาเอ้ยมันอุ้มเขาอะเมื่อกี้ ต่อไปค่ะก็จะเป็นเจ้าแมงมุมนะคะมันสามารถกระโดดกัดหน้าเราได้ค่ะเห็นตัวเล็กๆแบบเนี้ยดูไม่แพ้แมงมุมใน Minecraft เลยนะคะเอ้ยไม้กางเขนก็ใช้ไม่ได้ผลแล้วเนี่ย
โอ้ยดุจุงเบยอ่ะ
อุ้ยมันกัดหน้าเหรอ
ตัวอะไรเนี่ยดูดิมันมางับหน้าพี่เคนด้วยอ่ะว้าโอ้ยตกใจมันเลยว่าเอเลี่ยนอ่ะ
อุ้ย เอ้ยเหมือนมันแบบสวบหน้าพี่เคนเลยอ่ะเดี๋ยวเขาลองบ้างดิอุ้ยดูดิเนี่ยมันเข้ามา
โอ้ยมันสวบหน้าเลย
jump scare ที่หน้ามันกระโดดกัดหน้า
สยองจุง
แล้วก็ตัวต่อไปค่ะสกริชค่ะตอนนี้เราก็เจอที่ในด่านเมื่อกี้นี้นะคะแต่ว่าทำไมตัวเล็กจุงตัวเนี้ย
อ้าวเฮ้ย โอ้ยดูมันดุจังเลยอ่ะเจอหน้าไม่ได้นะ
ตัวเล็กเนาะแต่ว่า
วิเดียวเลย
มันน่าจะแพ้ไม้กางเขนบ้างปะลองดูว่าพี่เคนลองดูไหมเออโอ้มัน jump scare มันมาใจต่อหน้าเขาอ่ะอ๋อนี่ไงมันแพ้ไม้กางเขนเหมือนกันโอเคจัดการไปได้อีกหนึ่งตัวแล้วเนาะแล้วก็ตัวต่อไปค่ะนี่ก็คือเจ้าซิกนะคะเจ้าซิกก็จะผุดออกมาจากพื้นสีดำๆแบบนี้ค่ะ
ไหนไหนลองดี นี่เลย โอ้โห ใครคลืบคลานเข้ามาแล้ว
ตัวนี้ก็โหดนะไม้กางเขนฆ่าไม่ตายอยู่ยงคงกระพันเหลือเกินนะดูดิ
ระดับบอสมาเองก็อย่างนี้แหละ
<laughs> อุ้ยดูดิดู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 โอ้ไม่เป็นไรเลยล่ะ เอ้ามันอุ้มพี่เคนไปแล้วมัน jump scare พี่เคนแล้ว
เอ อช่วยพี่เคนด้วยโอ้โหอุ้ยหน้ามืดเลยทีเดียว
ใช้ไม้กางเขนเลยนี่ขนาด ครีเอทีฟปะเนี่ยพื้นสั่นสะเทือนพื้นสลาไปหมดแล้ว
ถ้าเป็น Survivor ก็ตุ้ยเยไปนานแล้ว
นี่มัน jump scare เขาอ่ะเนี่ยเอาไม้กางเขนไปกิน <laughs> อันนี้แบบไม่ได้มืดคนเดียวนะพาเพื่อนมืดไปด้วย <laughs> แล้วก็ตัวต่อไปค่ะจะเป็นเจ้าแจ็คเนี่ยตัวมันก็จะแบนๆเหมือนกันเนาะดูดิโอ้วิ่งเร็ววิ่งเร็ว
อันนี้เราเจอบ่อย
เฮ้ยมันจะไปสู้กับเต่าปะเอ้า
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วโอ้ยมัน jump scare แร
มัน jump scare พี่เคนไปแล้วอุ้ยอุ้ยมันไปไวมากเลยพี่เคนเราต้องแบบพลิกที่พื้นพี่เคน
งจุงเบย มันดุเหลือเกิน นี่แน่นี่แน่เรียบร้อย
ไอ้โดนเป้าโดนเป้านี่จมดินไปแล้ว
ตุยเย่ชมน้ำหน้า
มันสลายร่างไปแล้วล่ะอุ้ยไม่น่าจะมีน้ำมนต์ซะหน่อยเนาะ <laughs> แล้วก็ต่อไปเจ้าฮอร์นะคะเจ้าฮอร์เนี่ยมีหน้าตามก็จะเป็นอย่างนี้โอ้พี่เคนมันเหมือนแคสเปอร์เลยอ่ะ <laughs> อุ้ยมัน
โอ้ยตัวนี้สวย
jump scare เอ๊ะเดี๋ยวดูดิ เอ้าไปสู้กับเต่าละอุ้ยมันฆ่าเต่าเขาตายเลยดูดิ
โอ้โหถ้าอย่างนั้นแปลว่าเจ้าตัวนี้แข็งแกร่งที่สุดในเกมแล้ววะสิ
แต่ว่ามันแพ้ไม้กางเขนนะ
ซะงั้น
ถ้ามันโดนไม้กางเขนมันก็ตายได้นะ
<laughs> วัดระดับสเกลพลังไม่ถูกเลยนะ
เนี่ยลองดูดิเนี่ยโดนตรึงละโดนพันธนาการจากไม้กางเขนละเฮ้ยมันตายนะเนี่ยดูดิอ๋อมันแพ้ไม้กางเขนเหมือนกัน แล้วก็ต่อไปเจ้าฟิกเกอร์ค่ะ เจ้าฟิกเกอร์นี่ก็อยู่ยงคงกระพันเหมือนกันนะ ก็คือโดนไม้กางเขนก็ไม่ตายนะคะ โอ้โห ดูมันแหกปากดิเฮ้ยมันคำราม เหมือนจะมีควันออกจากปากด้วยนะคะเนี่ย
โอ้โหนั่นกลิ่นปากแล้วนะ
เราแค่แบบยื้อระยะเวลามันแบบให้มันนิ่งๆ ตรึงมันไว้ชั่วคราวเท่านั้นค่ะ เพราะว่า
เห็นเขี้ยวมันป่ะ
มันไม่ตายนะ มันไม่แพ้ไม้กางเขนนะคะ โอ้โห ดูดิ ดูมัน jump scare ดิ มันแทบจะกินหัวเขาเข้าไปแล้วอ่ะ
ตัวนี้ไงที่ไปกินพี่เข็นเข้าไปหมดตัวเลย
ดูดิ มันไม่กลัวไม้กางเขนด้วยอ่ะ แค่ตรึงมันไว้นิดหน่อยไม่ให้มันเดินได้อ่ะ ทีนี้ต่อไปค่ะ ก็มาถึงเจ้าตัวแอมบรูชนะคะ เจ้าแอมบรูชเนี่ยมันก็จะเป็นตัวแบนๆเหมือนกันเนาะ เนี่ยแบบเนี้ยดูดิ โอ้ยมีควันสีเขียวๆด้วยนะ
โอ้ยน่ารักจุงเบย
ตัวนี้ก็แพ้ไม้กางเขนเหมือนกันนะคะ
นี่ไงกลับบ้านเก่าเลยเอง
ลองใช้ไม้กางเขนกับมัน
<laughs> เรียบร้อย
จมน้ำไปแล้ว
หลับสเบย
มาดูอีกทีดิ ถ้ามัน jump scare ล่ะ โอ้โห มันกัดไม่ปล่อยนะ
อือหือถ้าทางจะหลอนหน้าดู
เฮ้ยแต่มันแพ้ไม้กางเขน เรายังได้เปรียบมันอยู่ แต่ต้องคลิกให้โดนนะ ถ้าคลิกไม่โดนมันก็พลาดเป้าอะเนาะ โอ้โห มันไปแล้วพี่เคนเอ้ย ไม้กางเขนนี่ใช้ได้เนี่ย ต่อไปนะคะก็จะเป็นเจ้าลัชค่ะ นี่ไง เจ้าลัชเป็นคล้ายๆกับแผ่นกลุ่มก้อนสีดำๆอะเนาะ แล้วทั่วตัวของมันก็จะมีควันออกมาด้วยนะ ซึ่งมันก็แพ้ไม้กางเขนเหมือนกัน เอาละค่ะ แล้วก็รีวิว mod ตัวละคร Doors ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าชอบผี Doors แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันฟุ้งฟิ้งด้วยนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันเยอะๆนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย